ผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่กับผม Feeling Rock อีกเช่นเคยฮะอยู่กับน้อง
สวัสดีค่ะ เมบีค่ะ จาก Mbe Venus ค่ะ
แล้ว ก็ใครฮะ
เคนเอ็กซ์คนเดิม
คันเอ็กซ์เซ็กตุ้งจูนะฮะ
แง่
เดี๋ยวใจเย็นพี่
โอเคนี่เราอยู่ในด่านแข่งรถ stunt นะครับ Impossible ที่ว่าด่านที่เป็นไปไม่ได้
ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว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 
นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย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 
มันให้ไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ checkpoint อยู่ไหนอะ
เอาไม่
เดี๋ยว มันไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ไปอยู่ฝั่งโน้น ฮัลโหล
เออแล้วเราเลี้ยวไปไหนกันอ่ะ
ใครใครมันพาขับวะ
โอ้
เออไม่ใช้ไม่ได้นี่
ชนทีชนทีชนทีชน
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีจุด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 
ไอ้ตายซาร่า
อุ้ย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 
โอ้ยากอ่ะ
อุ้ยด่านยากนะ
มันมันแบบทางซกเล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่
มากเลย
checkpoint อยู่ไหนวะ
า
ที่หนึ่ง is my
โอ้ยไงเห็นแล้วเห็น checkpoint แล้ว
เลเล ตามมาฮะโอ้โห
โอ้พี่เต้ย
อุ้ย
ระเบิด
ไอโอ๊ตทำไมเล่นกันอย่างเงี้ย
ไอโอ๊ตเล่นระเบิดเว้ย
ด้านนี้
นิสัยสว่าง
อุ้ย
กูจะเป็นพี่ออฟไอ้สัตว์ไม่เป็น
น้องเมย์น้องไม้น้องเมย์ขึ้นได้ไหม
ได้
โอ้ยอย่าเนำ
แหม
ระเบิด
อุ้ย
ไม่ได้
อุ้ย
อุ้ยโอ๊ต
เออ
ไอเด็กบัดซบ
ขอบคุณค่ะที่ไปกู้ระเบิดให้
โอ้ยโอ๊ตนี่มึงนี่มันซกเล็กซอกกา motherfucker
เฮ้ยขึ้นไปทางไหนอ่ะ ขึ้นภูเขาเหรอ
เออขึ้นฝั่งนี้หนูดูในแบบอะที่
ได้แล้ว
ว้าว
ลูกเหลืองตรงไหนหนูวิ่งตรงนั้นอะ
ระเบิด
ขาโดน
ขอบคุณ
เดี๋ยวโอ๊
ไอ
ที่ไป
ตโอ๊ตเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมต่อไปก็มึงละ
เคนอะ
เกมเกมต่อไปก็มึงละ
โอ้ยากยากยาก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกลัวกลัว
มันต้องขึ้นเขาขึ้นเขาแค่นี้ก็ยากพออยู่แล้ว
ขึ้นยากขึ้นยาก
ไอโอ๊ตพ่อมึงขายระเบิดเหรอ
มามา
ใช่
ชิบหาย
อ้ว
เดี๋ยวแมงก็หมดเจอกับแมงก็หมด
โห
ยอมบอกมันด่า
หมดแล้ว
คือไงเนี่ย
แบบเนี้ย
ที่บอม
ระเบิดหมดแล้วเหลือแต่ระเบิดกด
อ่าทีนี้ระเบิดผมเต็มเลย
มา
อื
ลืมซื้อระเบิดมาด้วยเมื่อกี้กูลืมคิดไป
ม อยู่อันดับสุดท้ายเลย รอด้วย
ไอเลวัดกันเปล่ามันใครแล้วกัน
โหไป
มอ
น้องเม
กันไกล
ไซค์ก็ไม่
ย์อยู่ไหน
แล้วอ่
แรงจะแรงได้
น่ะ
ะเออเออ
ไง เออมอไซค์ผมนี่มอไซค์สำหรับเทพเท่านั้นถึงจะ
เออ
เปล่าเนี่ย
ขับได้
โอ้ยทำไมมัน อู้
นี่
มา
เอ้ย
นี่คลื่นขาวมึงแค่จิ๊บๆใช่ไหมเนี่ยไอ้บัตรซบ
ไอเคนไอเคน
พี่ต้องขึ้นมา
อุ้ยโอ้โหไอ้แบ็ค
เต้ย พี่ต้องขึ้นมาพี่จะพบกับความสว่างสะอาด
<laughs>
คือ
สงบ
เอ
คือคือมันจะมีระเบิดน้อยๆ
้ยไป
สวัสดี
อะพี่
ยาก
จ้าพี่เต้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์สนใจระเบิดสักลูกไหม
ไม่เอา ตอนนี้ยังไม่หิว
ปกติเซเว่นเขาจะพูดว่ารับซาลาเปาเพิ่มไหมพี่เต้ยรับระเบิดเพิ่มไหมคะ
โอ้ยโจะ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 
อู้ดูดูตรงเนี้ยมึงง่ายเดี๋ยวมึงดูทางข้างบนเถอะ
ทุกคนสนใจรับระเบิดเพิ่มไหม
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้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 
ว่าแล้วเชียว
ไม่เข้าใจว่ะระเบิดทำไมวะเหมือนเหงาอะ
ระเบิดกูเหลือ
เอา เอาเช
โอ้
เหมือนเหงาอะเออ
เอาเช
เหมือนแบบเหมือนเล่นเหมือนเล่นออนไลน์แล้วไม่มี
โหไม่ได้ซื้อระเบิดมาด้วยกู
โอ้ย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 
เพื่อนเล่น
ลืมซื้อระเบิดมาเลย
เกือบล่วงเขา รอด้วยพี่เต้ย
ขาน้องเมย์ไปไหน
รอด้วยจ้า
โยดไอโยดเดี๋ยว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 ไอโยด
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่า
โยด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะจำ
อย่าอย่าทำระเบิด
ไปไปทางไหนเนี่ยอ๋อทางนี้โอ๊ยขึ้นไม่ได้เออ
ชื่อหมดเลยใครเล่นระเบิดกูซัดทีเดียว
ตกเล็กซอกกามันตะฟักเกอร์
โอ้ชิต
เอ้ยแล้วไปยังไงเนี่ย
มาก
โอ้
โอ้ไม่ถึงมันต้องเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนวะเนี่ย
เออไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้แน่เลย
ทางไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคนใจเย็นนะเคนเฮ้ยไม่ใช่
เออเออเออไอ้แบงค์มึงทำ
เฮ้ย
แมว
พี่เต้แม่ง
กูเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เอา
เฮ้ยเชื่อเอาเชียร์ติด
ฆ่าทุกคนแบบเนี้ย
เอาไปเอาไป
เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ไอโอ๊ตทำไมนิสัยอย่างนี้วะเฮ้ย
เออทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะทำไมอ่ะ
เออ
เออทำไมเป็นคนนิสัยอย่างนี้โอ๊ต
ทำไมอ่ะเป็นทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะเออ
โอ๊ตมึงมาเร็วมึงมันมัน
เร็ว
เออมึง
เกรด
มากอ่ะ
เป็นเลวอ่ะโอ๊ต
โอ๊ย
โอ๊ต
ทำไมถึงปืนกันหมดแล้ววะ
โอ้ยระเบิดอีกอย่างเอ้ย
อ๋อ fuck มาไล่
ระเบิดจนได้พวกมึง
หมูไปก่อนเด้อชนชน
เดี๋ยว
กูจะไปไม่ได้เพราะระเบิด
ขอไปก่อนขอไปก่อนอย่าเพิ่งใจเย็น
เดี๋ยว
โอ๊ย
โอ้ยแผ่นดินไหว
โอ้ยเหี้ยเลยไอ้
ก่อน อะไรอ่ะอะไร
เด็กกระจอกไอ้เด็ก
เย้
อ่ะพี่
มันสื่อ
พี่เงียบปากไป
ทำไมถึงทำกับฉันได้
โอ้ยน้องเมย์ตายเลยอะน่าสงสารใครแกล้งน้อง
ยังไงอ่ะ พี่ระเบิดผมก่อนว่ะพี่เงียบปากไป
คือแค่จะขับรถก็ยากอยู่แล้วอ่ะ
อุ้ยเอาติดโอ้โหติดตรงนี้อีกแล้ว
อ้าวได้เลยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเจอกับกูใช่ไหม
ไปแรง
เฮ้ยโอ้โห
ๆยากไอ้เนี่ย
ได้ได้ได้เลยได้
โอ้เลยเลยเลยกูไม่อยากไปจังหวัดเลยเลยโอ้เรียบร้อยโลกกูมาเลย
เนี่ยได้ได้เลยได้มึงเล่นมึงสังคมไปดิมึง
จัดเลยจัดเลย
ว้
เจอ
ยังไง
า
กูแน่
อ่ะพี่พี่พี่เล่นผิดคนแล้ว
ว้ายยา
เล่นผิดคนแล้ว
มัน
ตอนแรกผม
ไปได้
เลยอ่ะ
ไม่อยากทำอะไรหรอกนะพี่เน่
ขับไปสิ
เฮ้ยชึบเออ
ว้าย
อย่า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 ข้อทางข้อทางมา
เฮ้ย มาเหนือเฮ้ย
ไป
ทางคนรอดมา
ไป โอ๊ย
เฮ้ยเคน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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์เคนไอ้เคนมันเบียดกู
รถติด มันติด
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงข้างล่าง
ไอ้เคนไอ้เคนใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
เอ้ยไปดิเอ้ย
ใจเย็นดิมึงใจเย็นมึง
ใจเย็น
โว้
รีบเหรอ
ใจเย็นโอ้โหมึง
ไปดิ
เย่
กดดันกูอะ
เอ้าเกี่ยวอะไรกับกูพี่กู
โหยากอาจ้าอุ้ยทำไมมัน
เฉยไปแล้วแต่ทุกคนไปละ
โอ๊ยรถเออเออช่วยด้วย
กดดันกูอะ
ผมไม่ได้กดดันพี่เต้ยผมกด
ฆ่าเลยฆ่าเลยมันไปไม่ได้
ผม
แบงค์พี่ช่วยเปล่าไอ้แบงค์แบงค์ไอ้สัตว์มันเบียด
ไม่เป็นไรพี่
ถ้าถ้าถ้า
กู
ไม่เป็นไรพี่ผมช่วย
มันออกแรง
โอ๊ย
ตัวเองได้
เบาๆนี้อาจจะจอดตรงนั้นมันได้เข้าห้อง
อย่ายุ่ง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 
เอาแบงค์ตกแล้วตกแล้วใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นนะครับ
ตู้คอนเทนเนอร์ไป
ไอเคนถ้าถ้าสมมติเราออกตัวเต็มกำลังเนี้ยเราเราพอจะรัดได้ไหม
โอ้ ว้าว
พอได้
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตก
แล้วทำไมเราดูวิชาการจังเลยวะ
โอ้ my god
จะมีฟิสิกส์
ดูชุด
ไอเคน
มาปนน้อยๆ
โอ้
เออมีฟิสิกส์มาปนหน่อย
ย ชิบหายแล้ว
เคน มีวันตายแต่คุณสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆเพราะคุณกลับมา
โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง อุ้ยกูว่าแล้ว
เรามาตามสัญญากับซาตานไว้
ล่วงลงมาข้างล่างเลยอ่ะ
เฮ้ยยากแล้ว
ไม่หาแล้วเลยไม่หา
น้องเมย์อยู่ไหนแล้วคะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
ยังไปไม่ได้เลยค่ะ
แย่
แบบโคตรจะไม่หาไม่หา the moment เนี่ยเข้าใจไหม
พี่เต้ยรู้ว่าทำไมพี่ถึงตายบ่อย
ปันเครียดโมเมนต์ฮะนานี้โอ้ยพลาด
อุ้ย
พี่เต้ยมันมีทางดีๆที่มันลงไปได้นะ
โอ้ย โอ้ย
นี่เหรอ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วผมรอด้แล้วผมรอดไปเลยผมรู้แล้ว
ติดอีกแล ว ยกล้อยกล้อ
อุ้ยไม่ถึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอ้ยตั้งตั้งอีกอะ
สภาพนี้
ไปไม่รอดจากตรงนี้สักทีอู
สภาพนี้สภาพ ไอ้มันมีทางดีๆลงอยู่เราลงทางดีๆก็ได้มั้งมัวแต่ลัดอ่ะเผลอๆทาง
น้องเม้ย์พ้นตรงนู้นมายังหนู
จะ
ดีๆอาจจะง่ายกว่า
อันนี้อยู่ไหนอะ
ก็ลงมาเรื่อยๆพี่ไม่ต้องเลี้ยวขวา
อ๋อ
เกมนี้มีทางดีให้มึงด้วย
ฮะ
ไม่มีมีแต่ทางเอ้ย
เกมมีแต่
ว้าว
มีมีทางดี
ทางตรง
ว้าว
มาก
พี่พี่เคนพี่เคนคนดี
แต่ทางไหนก็ทางตรงทางตรง
โอ้
จังครับ
อย่างเดียว
ย
เอ้ยน้องเมย์มาแล้วเดี๋ยว
โอ้ยมัน
พี่เคนคนดีจังครับ
พี่ระเบิดวางไว้ข้างหน้า
มันจะไปยังไงอ่ะ
ฮะ
พี่เคนคนดีจังครับเล่นทางดี
ตายตายเส้นมา ตายเส้นมา
มันจะล่วงอ่ะ
พี่เคนคนดีจังครับเล่น
อุ้ย
ว่าล่วง
ทางดี
เดี๋ยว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 
พี่เมย์ผมขอโทษผมขอไปก่อนพี่
ขอ ขอขอทำใจแป๊บ
เฮ้ยเคนกูลงทางไหนวะเอ้ามันมีทางนู้นให้
ก็
พอดีว่า
ลงเหรอ
ก็มันมีทางให้ลงไงผมบอกแล้ว
เป็นโรคกลัวความสูง
เอ้ากูไม่รู้ไอ้สัส
อ้
ก็บอกไปแล้วว่าก็
กูไม่รู้
า
ไปแล้ว
ว่ามีทางให้ลง
จิบไก่
กูก็โง่มา
กูจะไม่ใช่แล้ว
สาดลงเบาๆ
เฮ้ยแรงไปแรงไป
พี่ต้องเปิดช่องเซิร์ฟเซิร์ฟเลยพี่
อุ้ยแรง ไป
มีวิธีพลาดอ่ะนิดเดียวเลยแต่
โอ๊ตโทษเพื่อน
มีน้องเมย์อยู่หลังเพื่อนเลยอ่ะ
โทษเพื่อน โทษเพื่อนผ่าน
เอาเอา
ผมดิ้นเลย
โอ๊ย
ไอ้แกเฮ้ยไปไหนไปไหน ลวกทีละขั้นนะ
เฮ้ย ไม่ต้องเล่นระเบิด
โอ๊ยโอ๊ย
ทีละขั้นนะ
ละเพราะว่าระเบิดยังไงก็เปลืองเปลืองระเบิดเปล่า
มันระเบิดแค่นี้มันก็ผ่านกันยาก
เขาไปถึงไหน
ได้ checkpoint
เฮ้ย
กันแล้วอะยังอยู่ข้างหลังอยู่
ป่ะพี่เต้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ฮะ
พี่เต้ยได้ checkpoint ป่ะ
คนส่วนใหญ่ตรงนั้นน่ะ
ยังไม่ได้เลยโอ้โหแม่งได้ใครได้ checkpoint ไปแล้วนายโอ๊ตเหรอ
ได้เลยได้เลย
พี่ผมมีสูตรฟังผม
เดี๋ยวลงไปตายเลย
แต่
สูตรอะไร
พี่ผมมีสูตร
เออคือตายแล้ว
สูตร
สูตรแบบว่า
เสียวไอ้เหี้ย
อะไรมึง
เราเราเราต้องแซงให้เข้ากล่องโง่ๆนั่นน่ะ
โอ๊ย
ไม่ไม่ลองแล้วมันจะเลยบริดไปเลยอ่ะมันจะเลยออกไปข้างนอกเลย
อยู่กับใครเนี่ย เปียอยู่กับใครเนี่ย
ใช่พี่
พี่เป็นปัญหา
อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักก่อนโอ๊ย
กับผมเลยนะจังหวะนี้
อ้าวไอ้เหี้ยล้ม
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ทีมล้มเลย
เป็นไง ตามตามสนองเป็นไงนี่เดี๋ยวผมจะสะเดาะเคราะห์ให้
อู
ไอ้แคนอย่ายิงไอ้เหี้ย
้ เย่เอ๊ะเอ๊ะ
โอเคไม่ยิงไม่ยิง
โอ
เอ๊ะเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงนี่มันบัดซบจริงเลย
ไปไปเข้าไปก่อน
กูวิ่งเอาก็ได้วิ่งได้ไหมเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวลองดู
อีกแล้วอ่ะ หัวทีมอ่ะ
ใครยิงน้องเมย์
เฮ้ยอย่าวิ่งดิ
เปล่า
เอ
เฮ้ยเอ้ย
พี่อย่า
ไอเลบัตโมแอนโดทีแอน
ตุ๊ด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 ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้ว่ะ
ประมาณที
วิ่งไม่ได้ใช่ไหม
โดนหัวทีม
ไม่ได้วิ่งไม่ได้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้
อย่าโกงดิเฮ้ยนาย
เออเออ
โอ้เมื่อกี้มึงวิ่งคนแรกเลยเลยไอ้บัตรซบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้นายเราวิ่งเราก็ไปตายให้นาย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไอโอ๊ตทำไม
ก็ไม่ได้
ใจกล้าอย่างวะนาย
เฮ้ยไม่ได้
โอ๊ ย
โอ๊ต
กู
โอ๊
ใจกล้า
ระแวง
ย
อย่างวะ
โอ๊ยจริง
ทำกูระแวงไอ้เค
กูพี่เต้ยเมื่อกี้
เหมือน
กูไม่ได้เอายิงไว้แล้วตอบได้แต่ห้ามเอายิง
เหมือนเหมือนทุกเหมือนทุกคนเล่นด้วยกันเหมือนเมย์เล่นคนเดียวอ่ะ
น้องเมย์เล่นอยู่คนเดียว
เล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ยล่วงอีกแล้ว
โอ๊ตทำไมมันสไลด์
ไม่เล่นอยู่กับ
เฮ้ยอย่าเล่น
วะเฮ้ย
คุณเมย์
ระเบิดมันผ่านยาก
โอ๊ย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 
สไลด์ จะสไลด์มาก
เสียอารมณ์
น้องเมย์หนูอยู่ไหน
โย่ที่เดิมยังอยู่ตรงไอ้นี่อยู่เลยเนี่ยตรง
น้องเมย์ยังผ่านเส้นไม่ได้เหรอหนู
โอ๊ต
ยังเลย
โอ๊ตโอ๊ตถ้ามึงจะรีบขนาดนั้นนะ
ค่อยๆนะ
ว้า
หาต้องไปให้ได้เว้ย
โอ๊ย
โอ้พี่รถ
ไอโอ๊ตมันรีบ
รถรถผมแม่งอารมณ์เหมือน
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ๊ย
แค่
แก
แล้ว
นี้แค่นี้
ผมพี่อะผมล่วงเลยพี่เต้ย
แต่ดีกูไม่ล้ม
ไม่ได้เลย
แรงไปก็ไม่ดีช้าไปก็ไม่ดี
เฮ้ยชึบ น่ะล้มอีกแล้วตรงนี้
อะไรเดี๋ยว
ใช่เหรอ
หาเหรอ
เออเราผ่านแล้วว่ะเฮ้ย
เฮ้ยทำไมรถเป็นแบบนี้เนี่ย อี
อุ้ย
รถเวน รถ
แล้ว
เวน
รถเวน
น้องเมย์น้องเมย์กูอยู่ไหนแล้ววะน่ะ
จะมีรถเวนแน่นอน
นะ
โอ้ยังอยู่ข้างหลังอยู่เลย
นะ เนี่ย
อยู่กับไอ้แบ็คอยู่เลย
เฮ้ย
น้องเมย์เดินแบบแบ็คก็ได้น่ะ
ยกล้อเลยว่ะ
เนาะ
แล้วถือไอ้เหี้ยแคนไอ้สัตว์
อะไรพี่
แล้วเดินเดินจะตกไปเนี่ย
ผมเดินเหรอ
Oh my god
พี่ขวางทางถนนน่ะ
ไอ้เด็กจังไร
อ้าวโอ้โหลื่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะเข้าใจไหมลื่นปื๊ด
ไอโอ๊ต ทำไมด้านหน้ามันเริ่ม
ชึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้หมด
เริ่มลิงเลยวะโอ๊ตเริ่มลิงเลยวะ
ชึบอ่า
เย้เอ๊ะเอ๊ะยับ
โอ๊ต
เก็ตแว็ก
โอ๊ตด้านหน้ามันลิงแล้ววะโอ๊ต
เออ
เว้ยมึงลิกลิกก็ลิกดิเฮียกูยาก
ชึบ
แว็ก
เลย
เฮ้ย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 
โอ้รู้ว่าจะล่วงเฮ้ย
เห็นแล้วโอ๊ต
โอ้ยเหี้ยล้มอีกแล้วมอไซค์มอ
เฮ้ย
อ่ะไม่เก็ต
ไซค์ มอไซค์
Oh my god
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เขียนจะเพื่อนเพื่อนจะโกง
มอไซค์กูล้มเลย
ไอโอ๊ตเหมือนเหมือนทางเหินมัน
หน่อยๆนะ
น้องเมย์กูอโลนอยู่คนเดียวตอนเนี้ย
ใช่โดนทิ้งละ
น้องฉานจังเลยครับน้อง
อ๋ออ๋อ
พี่เตอร์ก็กลับ
อ๋อ
เมย์เดินเลยพี่
ด่าน
น้องเมย์ยังผ่านไม่ได้
ด่านแม่งกด
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้ชั่วโมง
มัน
ฟาสมาก
กว่ากูไม่ต้องไปไหนแล้ว
มันเดินแล้วเมื่อกี้แล้วมันตกอ่ะ
เฮ้ย เกมเข้าช่อง
ตอนนี้มอไซค์แม่งหนักเกินไป
น้องเมย์อะไรยังไม่ผ่านเลยถ้าน้องเมย์เจอตรงนี้กูว่าน้องเมย์
แอน
ยัง
ตาย
ว้า
น้องเมย์
ไอเลมว่าตรงนั้นกะยากแล้วมาดูตรงนี้ไหมเหี้ยยากกว่ายากกว่าอีก
น้องเมย์น้องเมย์เริ่มงี่เง่าแล้ว
โอ้โหโอ๊ต
ยิงสิไม่ทนอีกต่อไปแล้ว
เฮ้ยยากกว่าโอ๊ต
เอาไอ้เหี้ย มาถึงแล้วไอ้สัส
มันเริ่มใหม่กับกูไอ้เคน
มันติดอะไรไม่รู้ใช่ปะ
ไอ้เคนเก็บ checkpoint ได้ปะ
เย
ไม่ได้พี่แต่ดู
โอ๊ตโอ๊ต
้
ดูดู
สุดท้ายก็ได้ checkpoint
หน้า
มาเว้ย
แรก
พี่เต้ยตรงนี้
มาเว้ย
จ้า
เหยียบพี่เต้ยเหยียบเลย
มันมองมุมซ้ายจังหวะนี้
มาเว้ย
เหยียบแล้วก็เล็ง
ไอ้
ไอ้เหี้ยเลพ่อมึงดิ้นเลยไงไอ้สัตว์กูจะหัวร้อนแล้วนะไอ้ส้นตีนเอ้ย
เอาแล้วแล้วแล้วมัน
มันเลยไปนะ
มันจะลงยังไงเนี่ย
เล่นมาก
ไปไปไปทางไหนดีเนี่ย
ไอ้สัตว์ ไอ้มึงใจใจมึงมากู
อะไรวะ
ไอ้สัตว์
ไปยังไงอะเนี่ย
ก็เลย
น้องเมย์ได้ไหมหนู
เอ้ย
โอ๊ตไม่ถึงว่ะโอ๊ต
มันลงทางไหนอะ
ลง ลงไม่ใช่ลงทางนั้นไม่ใช่ลงทางนั้นลงลงตรงมาเลยหนูตรงมาเลยจะมีถังขยะให้เหยียบลงอ่ะ
พี่แบงค์ไม่ เส้นหันซ้ายอ่ะ
ไอ้โอ๊ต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 
นะ
เดินเอาเหรอ
มึงดูพี่ไปแบงค์มึงดู
เออนั่นแหละไม่ได้เดินไม่เดินขับรถลงมาเห็นปะ
เออเส้นหันซ้าย
ขับรถขับรถขับรถลงมา
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหี้ยรถใคร
เนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยเส้นเนี่ย
ถังขยะเออขับเหยียบลงมาเรื่อยๆไต่ลงมาเรื่อยๆหนู
รถกูนี่แหละ
นั่นแหละ
โอ้
เอาฮัลโหลติด
โอ้ย
เดี๋ยวมึงก็ระเบิด
ลาก่อนพี่เต้ย
แม่งเอ้ยกูเริ่มหัวร้อนแล้วนะ
ไปไอ้เหี้ยกูจะล่วงอีกแล้วกูล่วงอีก
อ๋อ
จะซ้ายมันก็ซ้ายจะขวาแม่งก็ขวาไปเลยแม่งไม่แบบ
มึง
เออ
เฮ้ย
แบบทางสายกลาง
ไอ้เหี้ยด่านอ่ะ
เย่
ไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะโอ้ย
เนี่ย
เอาไปไหน
มาทางซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันก็ไปขวา
ไอ้สัตว์จะไปตรงนู้นโอ
เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์กูจะพลาดไอ้เหี้ยพ่อมึง
้
โอ้ย
ป้องเป็นมือสไนเปอร์นะ
เอ
ยกล้อยกล้อ
มันติดอะไรไม่รู้โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมันติดอะไรโอ๊ต
อ อุ้ย
แบบมันโบเก้นยังบอกอยู่ตรงนี้
เอาละ ผมจะไม่โอเค
เอาล้อล้อขึ้นไปไว้
โอเค
โอ้ย
ข้างบนอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆฮะ
จะไปไงดีวะ
กระเด็น
เออรอดว่ะ
ว่ามึงดูดิกระเด็นเหรออะไรวะกูผ่านมาสองรอบกูกระเด็นทุกรอบเลยพี่เต้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ ย โอ้
รถนั่ง
ย
เดี๋ยวไปทำหน่อย
เอ
เต้ยไม่มึง
อุ้ยโอ้ยเมาค้างโอ้โหพูดอะไรเดียวตัวเองค้างเฉยเลยคีย์บอร์ดไอ้ที่
โอเค ดูน้องเมย์ยังยังผ่านรถถังขยะไม่ได้เลยใช่
คีย์บอร์ดตัวกู
มัน
ไหม
นี่คีย์บอร์ดกูค้าง
ลงมายังไงเนี่ยมันถึงจะไม่กระเด็นออกนอกถังขยะ
ไอเลมขวาบนนี่เมเลมดูนั่นน่ะรอย เขียนแม่งยังอยู่ตรงนี้เลย
พุ่งแม่งอย่างนี้เลย
กูอยู่กับแบงค์อ่ะ
อือ
รถหนักไหมอ่ะ
ไอโอ๊ตมันมีคน
ไอเคนมึงพลาดแล้วมึงรถหนักมา
นี่ไงพลาดแล้ว
เฮ้ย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 
ไม่บอกจะได้รีบไป
ติดอะไรใช่ไหมเคน
เฮ้
รถกูแม่งหนักประมาณสิบแปด
เคน
เฮ้ยได้เฉยว่ะ
พันล้านตัน
ย
แล้วแล้วกูแล้วกูรถรุ่นเดียวกับเคน
ขึ้นตรงนั้นน่ะต้องยกล้อเว้ยแบงค์
ช้าๆมึงดูสภาพยกกูด้วยกูยกล้อยังไงเนี่ย
เฮ้ยไอ้ยาเจ๊
ขอแรงแป๊บนึง
ขวางทาง
เจ๊ ยังไปที่สอง
ขวางทางขวางทาง
ดูน้องเมย์นะดูน้องเมย์น่ะ ไอ้เหี้ยเลยไอ้สัตว์
ไปละไปละไปละ
ไปแล้วเว้
โอ้
ย
ย
โอ้โหล่วง
ไม่ถึงต้องแรงกว่านี้เหรอเนี่
เฮ้ยเชอหมุนหมุน
มันต้องแบบ
ย
หมุนหมุนหมุนไม่ถึง
ไปเร็ว
แบงค์ออก
นิดเดียว น้องโอหากูโชว์มาไม่ได้ที่หาย
ถึงว่าครับ
โอ้ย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 เฮ้ย
จบว่ะ จบว่ะ
เคียจะรีบไปไหนวะ
ยกล้อยก
เราเราไปดูพี่เมย์กันนะฮะจังหวะนี้พี่เมย์เข้ามาด้วยความเร็วสูงนะ
นี่ไงกูยกล้อ
เฮ้ยเชอ
ว้า
โอ้โหเขาเลย
ว
เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยถึงถึงโอ้
อีกแล้วนะฮะเขาเลยนะครับ
ก่อนอ่ะ
ถึงเว้ยกูนะ
ก่อนอ่ะ
ชักจะ
น่าสงสารเคน
จะบอกให้ด่านนี้
หงุดหงิด
ว่าว่าเคนหนักนะเหี้ยดูพี่เมย์
ดูน้องเมย์ดิ
แอน
เอา ล้อรถมึง
น้องเมย์มันยังหมุนแถวนี้อยู่เลย
มึงตั้งตรงๆหน่อยดิล้อรถแต่มึงจะเอียงหาพ่อมึงเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ดูดูน้องเมย์ดูน้องเมย์นะน้องเมย์เหิน
ตรงๆอ่ะ
โอ๊ยมันชอบออกไปซ้ายอ่ะ
มันไม่ตรงใช่ไหมหนู
ไอ้เหี้ย
อืมทำไมถึงไม่ตรง
ล้อกูเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เค
เหี้ยล้อกูเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ย
อันที่สามเลย
พีเอฟเรียบร้อยครับผม
เลือกเลือกรถมาผิดคันไหนเหี้ยสามคนน่ะ
จ้า
โอ้สุดยอด
เอารถหนักมา
กูเล่นมาเกือบครึ่งชั่วโมงกูไม่ได้เหี้ยอะไรกลับไปเลย
คุณได้ประโยชน์อะไรจากการเล่นเกมนี้ไหมคะ
มันไม่มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเว้ยพี่เมย์
ด่านนี้ไม่ต้องเอาชนะก็พอแล้วนะครับผมขอแค่ผ่านเข้าเส้นชัยได้
ปกติเล่นด่านอื่นนะสิบกว่านาทีนี่นะมันก็จะแบบได้เงินหมื่นสองหมื่นกูได้เก้าร้อยบาทไอ้สัส
กูเสียบัตรค่าเบ็ดเลย
กูเครียดแทบตาย What the fuck
เคนึงได้เก้าร้อยพี่ได้แปดร้อย
ไม่ไม่เสียเบ็ดเลยน้องเมย์ไม่ได้ลงพนันไป
เออ
ไม่ได้ลงก็รู้ชะตากรรมตัวเองไง
ไอ้ที่พูดเมื่อกี้ที่บอกว่านั่งเฉยๆเลือดออกเอ้ยไม่ใช่เลือดออกเหงื่อออก
โอเคฮะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมฝากกดปุ่ม
บ๊ายบาย
subscribe และกระดิ่งด้วยนะครับบานแจ้จ้ะ
ไปครับ